แผนเทรดทองวันนี้นะครับ แผนเทรดทองวันนี้นะครับ ผมมองว่าอาจจะมีการสร้างโซนราคานะครับแถวนี้ก่อนนะครับ อาจจะเล่นในส่วนของ sideway ไปก่อนก็ได้ แต่ตรงนี้อ่าแต่ตรงนี้คือมันยังสร้างไม่เสร็จนะครับ อาจจะราคาอาจจะมีการย่อตัวลงมาก่อน แล้วค่อยเด้งกลับขึ้นไป โอเคครับ อันนี้วันอาจจะได้เล่นสั้นๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งเพิ่งเทมาก่อน เพิ่งเทมาแล้วรอบหนึ่ง หลุดแนวรับไปแล้ว หลุดแนวรับไปแล้วครับ อาจจะต้องมีการสร้างโซนราคาใหม่ เพื่อที่จะให้ราคานะครับ อาจจะเด้งขึ้นไป ก็ เล่นสั้นไปก่อนครับ วันนี้เล่นสั้นไปก่อน อ่า run ถ้าจะ run run ถ้าเกิดถ้าเกิดใครที่ follow หน้า sell ข้างบนมานะครับ อ่ะอาจจะได้ run ถือถือ run ไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้วันนี้ครับ ที่ผมมองว่าอาจจะมีการสร้างโซนราคาแถวนี้ อ่า เพราะว่ามันมันหลุดในส่วนของตัวแนวรับมาละ อ่า จะเป็นแนวต้านสำคัญละ ก็เมื่อวานที่เด้งขึ้นไปผมก็ติด มีติดมืออยู่ออเดอร์หนึ่ง ดูติด สองออเดอร์ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอช สี่ Day หนึ่ง ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ